เด้อพี่น้องกิน ผัดกะเพรากุ้งพี่น้องมื้อนี้เสนอตอนรวบรัดตัดตอนผัดกะเพรากุ้ง กุ้งฝอยพี่น้อง ใส่พริกเข้าไป กุ้งฝอย สดๆพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งฝอยพี่น้องใส่ซอส ใส่น้ำปลา ง่ายๆ ตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่ รวบรัดตัดตอน เบิ่งเอาพี่น้องผัดใส่หยังก็ได้ ใส่ ผงนัว แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่น้ำหน่อยนึง ตามด้วยกะเพราเดี๋ยวก่อนพี่น้อง ตามด้วยกะเพรา ใส่เยอะเป็นยาเนาะใบกะเพรา สุกแล้วก็ยกลง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งฝอย เคยกินบ่พี่น้อง กุ้งฝอย เอ้า กล่อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ชิมพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งฝอยพี่น้อง กุ้งนาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็ชิม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง จั่งซี้เลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวสวยเฮาจั่งซี้ แซ่บแซ่บ อีกคำหนึ่งพี่น้อง ติดใจ แซ่บ ผัดกะเพรากุ้งฝอย หวานกุ้ง ถืกกลิ่นใบกะเพรา หอม แซ่บ มัน เนี่ยพี่น้อง <coughs> ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายทอง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย